ไว้อะไรเนี่ย มายมมายวย สวัสดีครับ อยู่กับช่องอ้างหอยแกงโปรดักชั่นนะครับ มื้อนี้ผมพามาเฮ็ดหยังครับ โมนิฟายครับมื้อนี้ ว่าสิเฮ็ดแผงขึ้นข้างครับ ทีมงานว่าขึ้นบันไดแล้วปวดขาว่าซั่นครับ หาแนวใหม่ให้เพิ่นเฮ็ดครับ มาหันกระเชื่อมไว้แล้วครับ ก็สำนึงแล้ว มาหันแล้วอยู่ อันนี้ มันรุ่นยาว102นะครับ มันเป็นแผงพักเก่าครับ อันนี้ มาโมนิฟาย ว่าสิตัดออกจากเครื่องหนึ่งก็51นะครับ 51 51 โมนิฟายนะครับ แต่ว่าก่อนสิตัด ก็ต้อง เสื่อมทางคนให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิหนีสาก จวดพี่น้องจวด เทิงอยากถ่ายเทิงอยากใส่หน้ากากนะครับ เอาอดสาเอา ให้พี่น้องเบิ่ง เชื่อมก็เชื่อมบ่ค่อยเป็นนะครับ เราก็หัดเชื่อม ไม่สินอนบ่หลับบุ้งแดง ไอ้งางากกู บ่ติดเลย ถ้าได้ก็เอา ประดิษฐ์ก่อนนะครับ เพื่อความประหยัดไฟเฮา เฮาก็สิมาวัด ตรงนี้มันได้ 50 51 ตรงไหน 51 เอ่ย 51 51 ครับ กะประมาณ งานเพิ่นบ่ได้จ้างครับ งานเฮ็ดเอาเอง บ่ต้องไปซีเรียส มานี่จวดจาดพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้ม เฮ็ดมือเดียวก็อันตรายจักหน่อยนะครับ บ่มีขากล้อง ก็ผู้ใดอยากให้มีขากล้องก็กดไลค์กดแชร์ช่วยกันครับ สิได้เฮ็ดคลิปดูๆ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ขาดบ่ ก็สิประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็สิตัดนี้ ตัดนี้ออก ก็สิยาวมานี่ปึ๊บ ตัวนี้ผมสิเอาซุบเข้านี่เนาะ พับ เป็นตัวบานพับนะครับ ตัวนี้ ซุบเข้านี่ มาทันติดตามอีกคลิปนะครับ เดี๋ยวผมสิเสร็จแล้วผมก็สิรีวิวให้เบิ่งว่ามันใช้งานจั่งใด เอา ไผมักก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ให้นำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ